สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่อง Mas Used Car นะคะ ช่องนี้นะคะ <coughs> มาจัดทำขึ้นมานะคะ เพื่ออัปเดตนะคะ ในส่วนของรถเก๋งนะคะ ราคาถูกนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ช่องนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพามาดูกันในส่วนของ Vios นะคะ ที่นี่นะคะ บริษัทเพชรยนต์เป็น dealer ที่จำหน่ายรถยนต์มากที่สุดนะคะ ในย่านมีนบุรีนะคะ เรามีรถให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ อยู่ตรงหน้านี้นะคะกับทางด้านฝั่งซ้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็น Vios นะคะ แล้วก็ด้านฝั่งขวาจะเป็น Altis นะคะ ตัวนี้เนี่ยบริษัทเรามีวางจำหน่ายเลยนะ ข้างหน้าลูกค้านี่น่าจะฝั่งละประมาณ ยี่สิบ กว่าคันได้นะคะสำหรับทั้ง Vios กับ Altis นะคะ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิววันนี้ขอเป็น Vios ละกันนะคะ ในส่วนของ Vios นะ ตัวนี้นะคะลูกค้าก็สีบรอนซ์จะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังจะมีสีอื่นๆด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้ขอรีวิวในส่วนของสีบรอนซ์ก่อนละกันเนาะ อันนี้เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เป็นสองคันนะคะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวันนี้ขอเป็นอ่า Vios สีบรอนซ์ก่อนละกันนะคะอ่าตอนนี้นะคะ Vios เราเนี่ยจะมีตั้งแต่รุ่น E J แล้วก็รุ่น G มี E J G นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพัน สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้อ่าด้านหน้านะคะ ตัวนี้ไฟจะเป็น Multi Reflector นะคะ กระจังหน้าเป็นรูปตัว Y แบบนี้เลย เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์ มีสัญลักษณ์ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะเป็นในส่วนของสีดำนะ ตัวนี้ก็จะแบบดำสนิทแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมให้เรียบร้อยแล้วนะ จะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย ในส่วนของมือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะอ่ะให้ลูกค้าได้ดูกันใกล้ๆนะ ตัวนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหา Vios นะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ ตอนนี้เนี่ยหลายๆบริษัทนะคะ หลายๆผู้จัดจำหน่ายรถยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ได้ทำแล้วนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้จะหันไปเล่นในส่วนของ Eco Car เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะคะ แต่ว่า Vios เนี่ยเป็นรุ่นที่นิยมมากๆนะคะสำหรับในตลาดบ้านเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยค่า maintenance ก็ไม่สูงนะคะ maintenance ง่ายหาที่จอดง่าย ประหยัดน้ำมัน ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยก็ค่อนข้างครบเลยสำหรับเป็น city car นะคะสำหรับคนที่กำลังเพิ่งจบใหม่หรือเป็นนักศึกษานะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์อยู่เหมือนกันสำหรับคนที่กำลังเลือกดูรถมือสองแล้วก็ผ่อนไม่ไม่หนักมากนะคะ สามแสน กว่าบาท สี่แสน ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน นะคะ ราวๆนี้นะ เช็คเครดิตกันได้อีกทีหนึ่งนะคะ โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า นะคะ มัดยินดีให้บริการอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรถกันต่อนะคะ ตัวนี้นะจะได้เป็นล้อแม็กนะคะล้ออลลอยมาจากเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้ อ่าเป็นสี่รูนะคะ แล้วก็จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะคะ ตัวนี้ล้อแม็กเดิมๆของ Toyota มาเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้ผู้โดยสารด้านในกันนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ ตัวนี้ จะเน้นเป็น สี คุมโทนเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เจ นะคะ หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้ได้มาเป็นเบาะผ้านะคะ เกียร์เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เบาะผ้าจะเป็นลักษณะสีดำแล้วก็ตัดด้วยเหมือนเป็นลายรังผึ้งนะคะ สีส้ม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 อมน้ำตาลนะคะ ตัวนี้อ่าภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยเป็น พี วี ซี แข็งนะคะ พวงมาลัยสามก้าน แบบนี้นะคะ หน้าจอก็จะเป็นอนาล็อกแบบนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านในนะ ในส่วนของด้านในนะคะ เครื่องเล่นวิทยุนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ซี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มช่องต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะปรับในส่วนของเลื่อนช่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวอลลุ่มนะ ด้านล่างมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟผ่าหมากนะคะ แอร์สองช่องนี้นะคะ แล้วก็ที่ปรับแอร์นะจะอยู่สาม สามที่หมุนนี้เลยจะเป็นแบบว่าอนาล็อกนะคะ ตัวนี้ก็จะปรับนะคะทิศทางลมนะจะจะมาข้างหน้าหรือว่าจะลงที่เท้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นความแรงลมนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะ แล้วก็เป็นความเย็นนะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะจะเป็น พี วี ซี แข็งๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็น พี วี ซี แข็งๆเหมือนกันนะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ คุมโทนมาในโทนสีดำนะคะ ในส่วนของเกียร์นะคะ ได้มาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็สามารถเป็นขั้นบันไดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเพิ่มขึ้นลงได้นะคะ มาในส่วนของเบรกมือก็จะเป็นเบรกมือแมนนวลนะคะ ตัวนี้เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนกับสี่หมื่น กว่าๆนะคะ หนึ่งแสนกับสี่หมื่น กว่าๆนะ ฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่มีอะไรมากคือ ทั่วๆไปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะอยู่ข้างขวา แล้วก็ปัดน้ำฝนนะคะ อยู่ด้านซ้ายนะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็ปรับพับไฟฟ้านะคะ อ่า มาดูในส่วนของแผงด้านข้างนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกปรับขึ้นลงออโต้สำหรับฝั่งคนขับนะคะอ่า ได้ไปเป็นสีดำๆแบบนี้เลย ก็จะตัดกับตัวรถด้านนอกที่เป็นสีบรอนซ์นะคะ อ่ะพอดีตอนนี้ฝนตกนะอ่ามาดูในส่วนของผู้โดยสารแถวที่สองนะคะ เบาะก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันลายเดียวกันนะคะ ตัวนี้มีจุดวางแก้วน้ำให้หนึ่งตำแหน่งนะคะสำหรับตรงกลางนะ แล้วก็จะมี เอ่อมีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ ด้านซ้ายนะ ด้านขวาจะไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันบ้างนะ ตัวนี้เปิดฝากระโปรงให้เรียบร้อยแล้วอ่าแอบเห็นว่าฝนสาดนิดนึงนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะก็จะเป็นแบบตู้ๆแบบนี้เลยนะ จะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆตุดตัดตัวนี้มี กล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน อ่ะในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นสี่ประตูซีดานที่ค่อนข้างกว้างขวางมากๆนะ ตัวนี้มีถาดรองอรองสัมภาระด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ของได้จุมากๆสำหรับ Vios นะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ใครหาอยู่นะคะ แล้วก็ เป็นรถที่มันทนแนนง่ายๆนะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างตอบโจทย์ ใน ในการขับในกรุงเทพนะคะ หรือว่าออกต่างจังหวัดก็โอเคอยู่ อัตราการเร่งใช้ได้เลยนะคะอ่าเดี๋ยวอันนี้เราดูในส่วนของด้านหน้า อันนี้คนนั่งกันบ้างนะจ๊ะสำหรับดูอยู่ทางบ้านนะคะเผื่ออยากจะเข้ามาดูนะคะ อยู่ที่มีนบุรีนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ โปรโมชั่นมีให้ลูกค้าแน่นอน ตอนนี้นะคะลูกค้าสามารถ เลือกนะคะผ่อนดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ นาน สาม เดือน หรือว่าลูกค้าจะเลือกรับเป็น ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ก็ได้นะคะ เรามีบริการรถนะคะ ให้ลูกค้าเลือกเยอะเลยนะคะ อยากได้ Vios นี่เข้ามาเลือกได้เลยว่าอยากได้คันไหนนะคะ อันนี้ก็แค่เอามาให้ลูกค้าดูนะคะว่าเรามีแบบไหนกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝากระโปรงกันบ้างนะคะ อ่ามาเปิดฝากระโปรงดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ Vios คันนี้นะ อ่ารุ่นนี้มากับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ Dual นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะ ตัวนี้อัตราการเร่งบอกได้เลยว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับการขับในเมืองหรือออกต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าดูคันด้านหน้านะคะ จะไม่มีการบุบยุบนะคะ ตัวนี้ก็จะติดในส่วนของพลาสติกนะคะคานมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ ลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาดูได้นะคะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ตัวนี้เนี่ยพวก รอยมาร์กต่างๆนะคะ ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ เครื่องนี่บอกเลยว่าแห้งสนิทนะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มอย่างแน่นอนนะคะ รถของเรานะ รับประกันได้เลยไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้รับประกันโครงสร้างด้วยว่าโครงสร้างเดิมๆนะคะ ไม่มีตัดแต่งคัสซีมาแน่นอนนะคะ ดูในส่วนของฝากระโปรงนะ ตัวนี้อ่ามันก็จะมีซีลรอบๆนี้ใช่ไหมคะ ก็ตัวนี้บอกได้เลยว่าเล็บจิกติดอยู่เลย นะคะ บอกได้เลยว่าเดิมๆมาเลย รูน็อตเม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ตัวนี้สติกเกอร์เดิมๆโรงงานติดมานะคะ แผ่นกันความร้อนมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเดิมๆเลยนะ ลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาดูได้นะคะ ฝากกันไว้กับโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้รถไปขับนะคะ สามารถสอบถาม ไฟแนนซ์เข้ามาได้เลยนะคะ เรามีบริการเซ็นให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงว่า มาดูรถไม่ได้เดี๋ยวเราจะส่งเป็นวิดีโอให้ส่วนตัวนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ หก สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า ห้า นะคะ มีบริการ รถสไลด์ให้ด้วยนะคะ ทั่วประเทศอ่า นี่นะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามนะคะ สำหรับช่อง YouTube ช่องนี้ของมัดด้วยนะ ช่องนี้นะคะจะอัปเดตในส่วนของรถเก๋งนะคะ ราคาถูกไว้ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันเพลินๆเนาะดูไว้เป็นตัวเลือกเผื่อว่า อาจจะมีสักวันหนึ่งที่ชอบรุ่นไหนนะคะ หรือว่าอยากใช้บริการนะคะ หรือว่าอยากให้มารีวิวรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ แจ้งกันเข้ามาได้เลยคอมเมนต์บอกนิดนึงนะคะ จะได้ ทำรีวิวให้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้ก่อนแค่นี้นะคะ แล้วก็ฝากชมคลิปต่อๆไปของมัดด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ